สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Changsuek EnglishCatchUp นะคะ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยได้อยู่ด้วยกันมาเนาะวันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่คอนเทนต์ของ EP นี้เนี่ยหมิวจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าทางช้างศึกเนี่ยได้ขยายช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เพื่อเพื่อนๆเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Twitter นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมี TikTok แล้วก็ Blockdit นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบติดตามข่าวสารฟุตบอลแบบเรียลไทม์นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะสำหรับ EP ก่อนๆนี้นะคะ ทางช้างศึกเนี่ยได้นำเสนอเป็นพวกคำศัพท์ basic ไปใช่ไหมคะ เกี่ยวกับฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น player position หรือว่าสำนวนต่างๆนะคะ แต่สำหรับใน EP นี้นะคะ ทางช้างศึกเนี่ยจะขอนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นคำศัพท์ Official ละกันบอกงี้ดีกว่า เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ในวงการฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยใช้กัน แล้วก็เพื่อนๆนะคะ อาจจะเห็นคำศัพท์เหล่านี้ขึ้นในพวกข่าวฟุตบอลก็ได้นะคะอ่ะพูดมาสักขนาดนี้แล้วก็คงแบบเอ๊ะ มันจะมีคำศัพท์อะไรบ้างใช่ไหมคะ งั้นเราเนี่ยต้องไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่า EP เนี้ยน่าสนใจมากจริงๆค่ะคำศัพท์คำที่ 1 qualification โดยทั่วไปนะคะคำคำนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าคุณสมบัติ แต่พอมาใช้ในกับวงการฟุตบอลแล้วนะคะคำว่า qualification เนี่ยจะหมายถึงรอบคัดเลือกทีมนั่นเอง เพื่อที่จะเฟ้นหาทีมที่จะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าไปแข่งขันในรอบต่อๆไปนั่นเองค่ะ และสำหรับทีมที่ผ่านการคัดเลือกตามกฎหรือเข้ารอบนั้น เราก็จะใช้คำว่า qualified ซึ่งนอกจากคำว่า qualified แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่คล้ายคลึงกัน แต่ถ้าเราได้ยินคำนี้เนี่ยคงจะไม่ค่อยดีแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าคำคำนั้นเนี่ยก็คือคำว่า disqualify นั่นเอง ซึ่งแปลว่าการถูกตัดสิทธิ์คัดเลือกนั่นเองค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยการที่ทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะถูก disqualify ได้นั้นไม่ได้มาจากการแข่งขันที่แพ้นะคะ แต่มาจากการกระทำผิดกฎกันซะมากกว่านั่นเองค่ะคำศัพท์คำต่อมาคือคำว่า promotion ซึ่งในทางฟุตบอลนะคะ จะหมายถึงการได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ระดับที่สูงกว่านั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ในไทยลีก 2 นะคะ ทีมที่มีอันดับคะแนนสูงสุดเป็นจำนวน 3 ทีมแรกเนี่ย จะได้ขึ้นสู่ไทยลีก 1 หลังจบฤดูกาลนั่นเอง และเมื่อมี promotion เกิดขึ้นนะคะคำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะได้เจอกันเนี่ยก็คือ relegation ซึ่งหมายถึงการตกชั้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 3 ทีมที่อยู่ในอันดับสุดท้ายของไทยลีก 1 นั้น หลังจบฤดูกาลก็จะตกชั้นลงไปสู่ไทยลีก 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งการต่อสู้เพื่อเลื่อนชั้นและตกชั้นจะสนุกสนานมากๆเลยเนี่ยในช่วงใกล้จบฤดูกาลไม่ต่างกับการลุ้นแชมป์เลยทีเดียวค่ะคำต่อมาคือคำว่า Group Stage ซึ่งหมายถึงรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งจะเป็นการที่แต่ละทีมนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนั่นเอง อาจจะเป็นกลุ่มละ 4 ทีมบ้าง กลุ่มละ 3 ทีมบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยแล้วแต่ระบบการแข่งขัน โดยรอบการแข่งขันรอบ Group Stage นะคะ จะใช้กับรายการที่เป็นแบบระบบทัวร์นาเมนต์เท่านั้น ไม่ใช่กับการแข่งขันเก็บคะแนนฟุตบอลลีก เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเห็นคำคำนี้เนี่ยในประโยคฟุตบอลทางการ อย่างเช่น World Cup 2022 Group Stage Round นั่นก็หมายถึงศึกฟุตบอลโลกรอบแรกในปี 2022 นั่นเองนะคะ ที่จะมีการแบ่งกลุ่มทั้งหมดเนี่ย 8 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มละ 4 ทีมจาก 32 ทีมนะคะ เพื่อจะหาทีมที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป ซึ่งรอบน็อกเอาท์เนี่ย ทีมทีมไหนที่แข่งขันแพ้แล้วนะคะ จะต้องถูกตัดออกอย่างทันทีเลย
และคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยมักจะได้ยินกันบ่อยๆเลย ก็คือคำว่า play off หมายถึงการตัดสินหาผู้ชนะหลังจบการแข่งขันแบบปกติ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่มีทีมหลายๆทีมเนี่ยมีคะแนนเท่ากันนะคะ จึงจะต้องมาแข่งขันกันใหม่ เพื่อหาผู้ชนะและเข้ารอบต่อไปนั่นเอง หรืออาจจะเกิดจากการที่ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยจะได้มาแข่งกันในรอบ Play Off เพื่อหาผู้ชนะ ยกตัวอย่างเช่น การแข่ง Play Off ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะถูกกำหนดในรอบ 12 ทีมเลยนะคะ ว่าทีมอันดับที่ 3 ของกลุ่ม A และ B เนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันในรอบ Play Off เพื่อหาผู้เข้ารอบต่อไปนั่นเอง คำศัพท์คำต่อมานะคะก็คือคำว่า top scorer หรือผู้ทำประตูสูงสุดในการแข่งขันนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวซันโวซันโวนะคะ ภาษาอังกฤษของมันเนี่ยสื่อถึงการระดมยิงของเรือหรือป้อมนั่นเอง ซึ่งพอตีความหมายเป็นภาษาฟุตบอลแล้วก็มันจะหมายถึงการยิงประตูที่ได้อย่างมากมายนั่นเองเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีรางวัลมอบให้กับนักเตะที่คว้าตำแหน่ง top scorer หลังจบการแข่งขันด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในฟุตบอลไทยลีก 2019 นะคะ ลอนซาน่าดูมบูยาของตราด FC เนี่ย ก็เป็นผู้คว้ารางวัลของ Top Scorer ไปด้วยการยิงประตูทั้งหมด 20 ประตูนั่นเองค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเรียนรู้คำศัพท์ทางการของฟุตบอลในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมิวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ